โย่ผม Gin นะครับผมก็มาต่อกันกับ Harvest Moon Hero of Liberty หรือ Liberty หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม โอเคหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยผมไม่สบายนะครับผมก็ ถามว่าตอนนี้หายยังก็ยังไม่หายครับผมเป็นร้อนเป็นเป็นร้อนในอยู่ เสียงอาจจะดูแปลกๆนะครับผมคือผมเป็นร้อนในนะ ดูพี่เอกมากเกินไปไง คือมาต่อต่อกันเลยหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ยเราไป ทำอะไรกันแล้วเนาะ จะเอาของมาเก็บใช่ไหม เอ่อโอเคเอาแร่มาเก็บ รถ อ๋อ โอเคซื้อซีมาปลูกใช่ไหม แป๊บนึง เหมือนเดิมผมปลูกโปเตโต้แหละดีละ no อ๋อต้องกดเองใช่ไหม เล่นเกมญี่ปุ่นมากเกินไปไง คือเกมญี่ปุ่นเนี่ยมันชอบชอบกดตกลงเนี่ยต้องกด O ใช่ไหมส่วนเกม ฝรั่งเนี่ยมันจะกด X นี่บูล็อกหายาก ดอกไม้เก็บ ส่วนเอาไปเอาโปเตโต้ไปขาย แล้วก็เอามันมาปลูก เออรู้แล้วรอแป๊บ เออ โอเค เอามัน ซื้อมันครับผม ปลูกมันเสร็จแล้วก็หลับเลยนะ บายโปเตโต้ซีด เหมือนเดิมนะ เราไม่กี่กี่ฟาร์มวะ เซล เดี๋ยวก่อนนะ สิบหกโอเคสิบหก โปเตโต้ซีดสิบหกอัน สิบหก โอเค ก่อนอื่นเอาโปเตโต้ไปขายก่อนเนาะ เอากำไรก่อน อืม เกมนี้ก็เรื่อยๆนะครับผม แต่งานก่อนผมก็จะจบเกมนะครับผม ก็กว่าจะจบเกมคงรออีกสักสามปีนะ ซึ่งใน iOS ก็มี Harvest Moon ภาคใหม่นะครับผม ซึ่งผมไปดู โอ เอส Station มานะ เขาก็บอกว่า Harvest Moon ภาคนั้นน่ะ มันไม่ใช่ภาคเดียวกับที่เขาทำกันน่ะ ซึ่งผมอยากเล่นในภาคนั้นน่ะ อยากลองดูว่าคนที่ด่ากันเยอะแยะเนี่ยว่ามันจะสนุกเปล่า คนกันไปด่ากันเยอะนะว่า Harvest Moon ภาคนั้นมัน มันไม่สนุกอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไม่สนุกยังไงนะ อ่า โอเค เดี๋ยวต้องไป ถ้าเกิดมันมีใน Android เมื่อไหร่ผมน่าจะโหลดมาเล่นนะ แน่นอนนะผมเถื่อนนะ ก็ รู้สึกว่าเจ้าของ Harvest Moon ตัวจริงอ่ะ จะไปทำในภาคของ เอ่อ อะไรวะ ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะ อะไรวะ สตอรี่ สตอรี่ สตอรี่ซีดอะไรสักอย่างนี่แหละ มั้งนะ อะไรวะ Story of the Season Story of the อะไรสักอย่างนี่แหละ ไปดู โอ เอส Station มานะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ก็เรื่อยๆนะครับผม แต่จริงอ่ะผมอยากให้คนทำ Harvest Moon อ่ะ ทำลง Android มั่งอ่ะ เอาแบบโอ้โห แบบอนาล็อกดีๆ เนื้อๆดีๆนะ โอ้โห จุดสุดยอดอ่ะ เพราะผมก็ชอบเล่นเกม Harvest Moon ด้วยนะครับผม เอ่อ no no บรน้ำ เค รดน้ำ ก็วันนี้อาจจะเล่นสักวันหนึ่งนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะพอก่อนเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้มันไอ้นี่เกินไปนะ เฮ้ย รดน้ำไม่ค่อยเสียพลังงานด้วยเว้ย ดีดีดี โอเค วันนี้ต้องนอนเร็ว สวัสดีหมา ดูก่อน โอ้ย อย่าบั๊กสิ นะครับผม ก็ไงดีอะ เกมพรุ่งนี้ฝนตกไหมเอ่ย ไม่ตก วิธีดูว่าฝนตกหรือไม่ตกง่ายๆครับผม กดบรรทัดแรก กดดูทีวีไป กดอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นแบบแถบสองครับผม ถ้าเกิดบรรทัดที่สองเนี่ยมันมี ไอ ที แปลว่าไม่ตกนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ส่วนไก่นี่เอาไว้ข้างนอกแหละ ไม่ต้องเสียค่าอาหารด้วยนะ แต่เพิ่มค่าหัวใจเร็วด้วย ถือว่าดี เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาไก่มาเพิ่ม ไม่ได้ครับผม เดี๋ยวต้องอัปเกรดเล้าไก่ ซึ่งไม่มีปัญญา โอเค นอนครับผม โอเค นอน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  ทามสปีกโด หลับ พรุ่งนี้ฝนตกไหมเอ่ย นี่ครับผม นี่เมื่อ เมื่อ เมื่อมาถึงบรรทัดแรกแล้วกด X อีกรอบหนึ่งครับผม นี่มันก็จะขึ้นบรรทัดสองนะครับผม ขึ้นแถบสองขึ้นมา ดูบรรทัดที่สองครับผม I T เนี่ย I T เนี่ย เห็นไหม บรรทัดที่สองอ่ะ เราเว้น เราเว้นวรรค S H แปลว่าฝน ฝนไม่ตกครับผม ถ้าเกิดมันมีบรรทัดที่สองเนี่ยมีตัว V แปลว่า V V ในบรรทัดแรกๆนะ ถ้าเกิดมีตัว V แปลว่าฝนตกครับผม หรือถ้าเกิดไม่มีทั้ง V และ S แปลว่า แผ่นดิน แผ่นดินไหวครับผม ทำใจไป นะ หุ่งยังไม่ถึงไอ้นี่ โอเค ไปขุดเหมือง ตกปลา โอเค ไม่มีใครมาฟาร์มแล้วนะ รดน้ำ เออ รู้แล้ว รอแป๊บ เยี่ย รดน้ำ รดน้ำ ถามว่าผมมีไอดอลเป็นใครนะ ผมก็มีอยู่หลายคนนะครับผม พี่เอก พี่เบลิเฟอร์ เอ่อ พี่เอ็ม แล้วก็ใครเอ่ย ก็ไม่มีแล้ว มีแค่นี้แหละนะครับผม ก็นักแคสเกมผมติดตามหลายคนอยู่นะ แต่ที่เป็นไอดอลก็คือพี่เอกกับพี่เบนะ แล้วก็พี่เอ็มนะครับผม สามคน พี่เอ็มนี่คือใคร พี่เอ็มนี่คือ เอ็ม เอ็ม มังกี้นะ ผมดูพี่ พี่เอ็มนี่เป็นนักแคสเกมคน คนแรกมั้งที่ผมดูอ่ะ ซึ่งมันถูกใจมาก ผมนี่ล็อก เอ้ย ผมนี่ชอบพี่ดูพี่เอ็มนะ ถ้าใครไม่รู้จักพี่เอ็มก็น่าจะรู้จักพี่กายนะ คุณกายชาแนลอ่ะ นะ เขาเป็นเพื่อนพี่เอ็ม นะครับผม โอเค อ๋อ ไก่ข้างในด้วย ลืม สวัสดีไก่ โอเค เฮ้ย ไก่มันไปทำอะไรข้างนอก มานี่ เออ โอเค ไปขาย ขายไข่นะ กลับไปขายโปเตโต้ เอ้ย โปเตโต้ขายแล้วนี่หว่า ลืม เดี๋ยววันนี้ขุดเหมืองเสร็จก็น่าจะไป สวัสดีครับ น่าจะไปตัดไม้นะ อย่างน้อยก็เอาชิปเมนต์อะ นี่ โอ้ สี่พันละ รวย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  คนเมือง คนเมือง วันนี้ของป่าโตยัง เดี๋ยวก่อนนะ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด สิบ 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 สิบสองบวกหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสอง สิบสอง โอเค วันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่นั่นโตนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ พวกแอปเปิลแอปเปิลก็จะโตนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทุบกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทุบกัน โอเคเลยตรงนี้มีอยู่สองลูก จำได้ ผมจำได้ครับ เก็บ วันนี้วันอาทิตย์นะ ก็ฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมนะมีซากุระ ต่อไปก็ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูร้อน ฤดูหนาว นะ สวัสดีคุณหนู ยากไหมเอ่ย โอเค ตรงนี้ ไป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  โอเค เอ่อ ติดหรือเปล่าไม่รู้ แบบนี้ปะ น่าจะนะ โอเค เดี๋ยวก่อน โอ้ โอเค ที่ขุด จัดไปเต็มๆ ไม่ได้อะ โอ้สมบัติ โอเควันนี้ขุดแค่นี้แล้วกันนะ ไม่มากมากนะ อันไหนๆก็ไหนๆละ เนี่ย จะไป เดี๋ยวก่อนนะ ยังไม่มีแร่นั้นเลยอะไอรอน โอเคขุดตรงนี้ เรามันต้องทุบได้ดิ เอาทุบไม่ได้เหรอ โอ้ลำบากเนาะ ก็ต้องเข็นให้สุด อ่า แล้วก็ทุบตรงนี้ โอเคพอละ วันนี้ไม่ได้ตกปลาละ อ๋อ วันนี้ ก็ไม่ได้แร่ที่เราต้องการเลยนะ เซ็งเป็ด อ่าฮะ เอาสวัสดีลุง เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ากิน ถ้ากินนี่ทั้งหมดแล้วมันจะ มันจะ เฮ้ย ไหวอยู่ ไหวอยู่ เฮีย ตัดไม้ ไม้ ผมจะตัดไม้ครับพี่ เยี่ย ไหวอยู่ ไหวอยู่ อย่างน้อยมาเก็บ achievement เว้ย ต้องทำห้าครั้งถึงจะไปตัดไม้ได้อะ โอเค ไม่ฮะ ไม่ให้กินด้วย โห โอ้โห แล้วของผมอ่ะ เอาเลย เอาเลย พวก เอามาเฮีย ผมขอกลับนะ โอเคเฮีย เออ อย่างนั้นก็มาเก็บ achievement นะ โอเค เก็บ เขาเรียกว่าไงนะ เขาเรียกว่า เอ่อ มะเขือเทศป่าใช่ไหม เก็บ ที่ต้องตัดไม้คือไม้เป็นสิ่งสำคัญที่เอาไว้อัปเกรดบ้านนะครับผม ถ้าเกิดไม่มีที่อัปเกรดบ้านก็ซวยไปตามระเบียบนะ อ๋อ สวัสดี อันนี้ชอบท่อนไม้นะ ใครอยากจีบนี่ก็ให้ท่อนไม้เธอรัวๆ ก็ เอาสวัสดี สาวแว่น โอเค ไปเก็บต้นนู้นอีกลูกหนึ่ง เยี่ยม เดี๋ยวก่อนนะ อยากลองอ่ะ ตรงนี้มัน มันมีอะไรดรอปไหมอ่ะ แดรก ได้ทีนึง โอเค อยากลองดู เผื่อมีที่ดรอปแอปเปิลอีกที่หนึ่งนะ แล้วค้อนอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวค้อนหาย อ๋อ ใส่อยู่ พวกห้อย แมลงเหรอ แมลงขายได้กี่บาทอะ ไม่รู้เก็บไว้ก่อน น่าจะขายได้ราคาแพงอยู่นะ เฮ้ยนี่ขุดได้อะ ลองดูนะ เผื่อเจอ เผื่อเจอที่ที่เอาไว้ฟาร์มแอปเปิลในพวกเนี้ย โอเค ได้ละ ทุบห้อย ไม่มี สรุปคือที่นี่ไม่มีอะไรเลย เอ้ย เมื่อกี้ที่ทุบไปเนี่ย ยังอยู่ไหม เฮ้ย ทุบได้รัวๆว่ะ เฮ้ย เอาจริงเลย อืม เรี่ยวแรงหมดแล้วว่าอยากจะไปตกปลาแต่มันไม่มีแรงอ่ะตัวเธอ ไม่ต้องมาเห่า ผมอยากได้หมาปลอกคอสีฟ้า ไม่อยากได้ปลอกหมาปลอกคอสีแดง ผมชอบสีฟ้ามากกว่าสีแดงนะ ล็อก เยี่ยม สวัสดี เอ่อฮะ ไม่มีอะไรทำละ ไปนอนดีกว่าเนาะ โอเค โอเคครับผม ถ้าเดี๋ยวไปนอนแป๊บ เขาไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย ปานอน โอเค พรุ่งนี้ฝนตกไหมเอ่ย อ๋อไม่ตกนะ โอเคครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม หรือถ้าเกิดหมั่นไส้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับผม โอเค บาย บายครับผม วู้ฮู้